พองตุ๊บตุ๊บเห็นว่าพองตุ๊บตุ๊บตักขึ้นได้ที่อย่านานแค่นี้ก็อร่อยแล้วไข่เจียวครับไข่เจียวเสร็จแล้วจบวันนี้ผัดผักเช่นเคยลงกระเทียม นี้ผักจะออกแบบเอเป็นผักสดอมเหลืองผักผาดตลาดกระท้อนรเทียมได้ที่เทน้ำมันลงไปากเอานี่เคืเ่ผัก